สวัสดีจ้าทุกคน ก่อนอื่นเลย มากินขาหมูเยอรมันกัน แล้วก็ตามธรรมเนียม นี่ เหมือนเดิม ก่อนจะกินอาหารคาว เราต้องล้างปาก แล้วก็เปิดต่อมรับรสก่อน ด้วยตืด นี่ แล้วก็โคเล โคเล โคเล ใช้นิ้วเรานี่แหละ โคเล โคเล ตืด นี่ วันนี้เราจะมากินขาหมูเยอรมัน นี่นะคะ มาดูความกรอบของขาหมู นี่นี่นี่ ขาใหญ่ๆเลยทุกคน ราคาไม่แพง นี่ กรอบมาก เดี๋ยวจะปักตะกร้าไว้ให้นะคะทุกคน ว่าซื้อจากที่ไหน คืออร่อยมาก บอกเลยดิ เขามีน้ำจิ้มให้ด้วย คือมันเป็นขาหมูสำเร็จรูปเลยนะคะทุกคน แล้วเขามาแบบนี้เลย แล้วเราก็เอามาอุ่นนะคะ เดี๋ยวมันจะมีวิธีการอุ่น วิธีการทำนี่ เห็นไหม เขามีน้ำจิ้มมาให้ด้วย น้ำจิ้มน่าทานมาก น่ากินเหลือเกิน อันนี้เป็นน้ำจิ้มของเรา สีเขียวๆ อันนี้มาชิมดูระหว่างน้ำจิ้มเรากับน้ำจิ้มเขา อันไหนจะอร่อยกว่ากัน นี่ หนูเยอะนะ เยอะนะ นี่มาเลย เทส เทส ดูความกรอบ ดูความกรอบ นี่ เราจะปักขั้นตอนการทำไว้ให้ มือเลยทุกคน โอ้โห ฟังเสียง ฟังเสียงนี่ เราจะกินแบบยังไม่จิ้มน้ำจิ้มนะทุกคน กรอบ จิ้ม จิ้ม มากรอบๆเลย นี่ โอ้โห ทุกคน กรอบมากเลยนะเนี่ย เนี่ย ถ้าชิ้นไหนที่มันหลุดมันหล่นออกจากตัวขาหมูก็คือเขาจะใส่ถุงมาให้ด้วยนะทุกคน ดู ขาใหญ่มาก กินยังไงให้หมดก่อนเนี่ย ต้องกินกันกี่คนเนี่ย ดูเนื้อ เนื้อก็ยังฉ่ำอยู่เลยนะทุกคน นี่เนื้อ แต่ว่าเราจะกินหมูกรอบก่อน กินหมูกรอบก่อน น้ำจิ้ม น้ำจิ้มไปเยอะ น้ำจิ้มอร่อยมาก คือดีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มคืออร่อยทุกคน เออ ดู เลย จุ่มเข้าไปเลย นี่เนื้อ เนื้อแบบฉ่ำๆเลย จิ้มจิ้มเยอะๆ อื้อหือ กรอบ กรอบนอกนุ่มใน เบ๊ะ ทุกคนดู ชอบน้ำจิ้มอ่ะ คือไม่จิ้มของตัวเองเลย จิ้มอันนี้เลย ไม่แพงนะทุกคน มีหลายขนาด 400 กรัม 700 กรัม แล้วแต่ราคา อันนี้ขานี้น่าจะไม่แพง อื้อหือ อร่อย ใหญ่มาก ขาหมู อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะราคา 200 กว่าบาท เดี๋ยวจะปักตะกร้าไว้ให้นะทุกคน โห ใหญ่จริง กรอบจริง ดูเนื้อฉ่ำๆ เลย โอ้ เนี่ย ไปตำในตะกร้าได้เลยจ้า บาย